สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel ครับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะนำเสนอเทคนิคนะครับ ในการทำความสะอาด ถังนะครับ ก็จะเป็น ถังใส่น้ำเราครับจะเป็นถัง สิบลิตร ยี่สิบลิตรนะครับ ก็สามารถ อ่าล้างทำความสะอาดได้นะครับ ก็ อย่างถังใส่น้ำเรานะครับ เห็นไหมครับ ฝาเล็กนะครับ เราจะ เอามือล้วงเข้าไปทำความสะอาดนะครับ ก็จะลำบากแล้วก็ล้วงลงไปไม่ได้นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมมีวิธีการ ง่ายๆครับ มาแนะนำก็คือเราใช้ฝอย นะครับ ฝอยขัดหม้อเรานะครับ เอาลงไปข้างในรูแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ นี่ครับนำแม่เหล็กนะครับ นำแม่เหล็กมานะครับ แล้วก็เอามาดูดนะครับ ให้เขา แม่เหล็กกับฝอยนะครับ นี่ครับ แล้วก็อ่าเราทำความสะอาดได้เลยครับ นี่ครับ ก็แม่เหล็กก็จะทำการดูดฝอยเรานะครับ ก็ ทำความสะอาดได้นะครับ นี่ครับ เราจะลากไปตรงไหนก็ได้นะครับ เมื่อเรามีแม่เหล็กนะครับ ก็สามารถอ่าลากได้ไปทั่วนะครับ แล้วก็ ถังเราก็จะสะอาดแบบง่ายดายนะครับ นี่ครับ เพราะว่า ฝอยเราก็จะเป็นอ่า ส่วนของ อ่าเหล็กที่เขากลึงมาครับเขาจะเอามาทำเป็นฝอยขัดหม้อเรานะครับนี่ครับ ก็ง่ายๆเท่านั้นนะครับสำหรับ วิธีการทำความสะอาดถังน้ำนะครับ ที่ฝาเล็กนะครับ โดยที่เราใช้ ฝอยนะครับกับ แม่เหล็กนะครับทำความสะอาดเท่านั้นนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ